สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CORAZON นะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ก็ตามคำขอเหมือนเดิมนะครับผม ที่น้องก็เขาขอมานะครับผม ก็จะเป็นเซต skill สายอึดนะ ก็จะมีเซน แอนดรู แล้วก็ อันโตนิโอป่ะ จะไม่ผิด เออไม่ใช่ เซน แอนดรู แล้วก็ลูตูเอต้านะครับผม แล้วก็อีก skill หนึ่งก็ของซานี่นะครับผม ซึ่งสี่ skill นี้ก็จะเพิ่มโล่หมดเลยนะ ก็จะเป็นเซตสายอึดมากเลยนะครับผม ส่วนสัตว์เลี้ยงที่ผมเอาไป ผมก็จะเอาเป็น นี่เจ้าเต่าเห็นไหม เห็นเต่าไหม จะเอาเต่าไปนะครับผม มันจะลดความเสียหายจากด้านหลังนะครับ โอเค ไป เดี๋ยววันนี้ก็จะสุ่มเช็ดโลกไปเหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งวันนี้ที่เราสุ่มมาก็เพิ่งรีแรงไปเลยนะ ไม่รู้ว่าจะตึงหรือเปล่านะครับผม ซึ่งพี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ ไม่ค่อยได้เล่นเลย พูดง่ายๆไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับผม ทำแต่งานเนาะ แต่ก็จะไม่หายไปไหนนะครับ จะ จะมีคลิปให้น้องๆได้ดูอยู่ตลอดนะ โอเค เดี๋ยวขอหาหาห้องแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ ห้องนี้
ยินเสียงสิบสามไว้ สวัสดีค่ะเปิดไมค์ได้ไหมคะถ้าเปิดไมค์ได้แบบให้ดู
เปิดไม่ได้ครับเปิดไม่ได้ครับ
กีเลย
เออ เล่นครับ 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 เล่นด้วยครับ เดี๋ยวพิมพ์หน้าบอกเขานะว่าเปิดไมค์ไม่
พูด
แล้ว
ได้
งง
ยังไม่ทันได้พิมพ์เลย อ่า ห้องนี้ โอเค เล่นด้วยครับ สงสัยเราจะแต่งตัวเท่เกินนะครับผม ไป เดี๋ยวหาห้องกันต่อนะครับผม อืม จะเจอห้องไหมเนี่ย วันนี้วันแรกเลยนะ เพิ่งอัดคลิปเลยนะครับผม แล้วก็ตัดมาให้นะ แต่อาจจะประมาณวันสองวันนะครับผมได้ลงนะ โอเค ห้องนี้ ขอให้เล่นหรือเปล่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวลองพิมพ์บอกก่อนนะว่าพร้อมนะ ไม่รู้ว่าเขาจะเตะเราไหมนะ พร้อมครับ โอเค ไปเลยเพื่อน เฮ้ย
ไป ปิดไมค์เล่นแป๊บ
ปิดไมค์เล่นแป๊บ อ้าว นึกว่าจะได้ปั่นคนนะ สรุปแล้วห้องนี้เพื่อนเขาปิดไมค์กันเล่นนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะเล่นได้มะ ได้ไหมนะ แต่บอกคนดูไว้ก่อนนะครับผม ผมก็จะเล่นให้เต็มที่ในแบบของผมนะ อย่าเพิ่งดุ อย่าเพิ่งด่ากันนะครับผม เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นนะ จะมีมาเล่นก็ขอเมื่อคนดูขอมานะครับผม หรือว่าเป็นคลิปกิจกรรมอะไรที่ผมอยากได้เนาะ ก็จะมารีวิวให้ดูนะครับผม เพราะว่าผมทำงานประจำอยู่ด้วยก็เลยไม่ได้ค่อยได้เล่นนะครับผม ไป เราไปเจอกันในเกมกันดีกว่า skill เซน skill กดนี้เราก็จะได้โล่นะ หกสิบหน่วยเลยนะครับ โอเค มาด้านหน้าเพื่อนตัวนึง กดโล่เลย โอเค ลงล่างหนึ่งตัว ข้างล่างน่าจะสองตัวนะครับ เนี่ยขวามือน่ะ ตัวหนึ่ง โอ
แกตัวเอง
เค จึ๊บ มาแล้ว เอาเอาไม่โดนอ้ายสองตัว ไอ้ตายไหมเนี่ยเฮ้ย ร่วงหนึ่งครับ เอื้อ อีกตัวหนึ่งครับเพื่อนอยู่นี่ครับ โอเคเราก็ได้มาหนึ่งคิวนะเอ้ยไม่ใช่ตัวหนึ่งสองตัวนี่มา เพื่อนสู้ๆครับโอเคเหลือตัวเดียวแล้วนะ เฮ้ยได้ไหม สวยครับโอเคตอนนี้สกอร์เราก็นำมาหนึ่งต่อศูนย์นะครับผม
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะเพราะว่าเซต skill นี้มันเป็นเซตที่อึดมากแต่พี่แนะนำเปลี่ยนจากลูโกต้าเป็น อี พี ดีกว่านะ ถ้าเล่น สี่ สี่ นะครับผมเพราะว่าลูโกต้าเราต้องยิงศัตรูให้ได้ก่อนมันถึงจะเพิ่มโล่ถูกไหม แต่ถ้าสำหรับพี่นะสำหรับตัวพี่เองนะ พี่ยิงใครไม่ค่อยได้นะครับผมก็เลยนึกว่าลูโกต้ามัน มันไม่ค่อยเหมาะใน สี่ สี่ นะมันเหมาะกับแรงใหญ่มากกว่านะครับผม โอเคไปกันเลย ฟ้าไป เดี๋ยวถ้าเจอใครเรากด skill แล้วยิงสวนเลยนะ มีไหม มีไหมฝั่งนี้มีไหมอ๋อมาแล้วตัวกด skill สวนเลยครับ ร่วงหนึ่งครับ โอเค น่าจะอยู่ฝั่งนู้นกันหมดเลยนะ ฝั่งเหลือสองตัวนะ เอออยู่ข้างบนตัวหนึ่ง ข้างบนตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวเราไปช่วยนะ มาแล้วเพื่อน อ๋อนั่นไง <laughs> ผมขอโทษ มันยิงนัดเดียว damage สิบห้าเราไปลาดเพื่อนเขามานะครับผมเมื่อกี้ ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวน้องๆยังไม่เห็นประสิทธิภาพของ skill นี้นะเดี๋ยวพี่จะพยายามบวกบวกให้เห็นนะครับผมจะพยายามดันไปยิงตรงๆเลยนะ
ขอบคุณนะ
บอกเลยว่าอึดมาก เป็นอะไรที่อึดมากเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกัน คลิปรีวิว skill อวโลก็คือ skill ระเบิดนะครับผม เดี๋ยวแนะนำเซตที่พี่เล่นละกันเซตที่พี่เล่นสี่สี่นะครับผมสิบแผ่นหน้าแผ่นหน้าน่าเล่นมากอวโลตัวระเบิดน่าเล่นที่สุดเลย โอเค ด้านหน้าเพื่อนตัวหนึ่งนะได้ยินเสียงแล้ว ขวามือครับ โอเคร่วงนะ เพื่อนคนนี้เล่นแข็งมากเลย เสียงมันอยู่ด้านขวานะ เฮ้ย อ๋อขวามือครับเสียงอยู่ขวามือ หลัง โอเคงัด skill สู้เลย นี่เห็นไหมเห็นไหม อึดมากซองซองซองควงยิงเราสี่นั้นไม่ตายนะเห็นไหมว่าอึดมากแล้วเลือดเราเหลืออย่างเยอะเลย เซตนี้เป็นเซตที่แบบว่าใช้ได้เลยนะครับผม สำหรับใครที่เป็นสายบวกอะไรแบบนี้นะแต่ กรณีเซตนี้แพ้ไคลอสนะครับผม แต่เป็นหน้าไคลอสโดน nerf แล้วเนาะ จาก อี พี ห้าหน่วยใช้เป็นสิบหน่วยไอ้มาแล้ว โอ้ อืมไม่ได้นะครับแผ่นหน้าไครอสเดิน nerf นะครับผมจากใช้ อี พี ห้าหน่วยเป็นใช้ อี พี สิบหน่วยนะครับผมก็เข้าตัวเลยเนาะถามว่ามันยังเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะแล้วมันก็ยังโกงอยู่นะสำหรับการใช้ อี พี เนาะแต่มันจะใช้ อี พี เร็วขึ้นนะครับผม โอเคตอนนี้สกอร์ก็สามศูนย์นะสงสัยได้เห็นเกมที่สองแน่เลย อ่ะซื้อปืนมาเลย ทอมสันกระบอกนึง
ขอของหน่อย
โอเค ไปเดี๋ยวเราห่มสลิงไปด้านซ้ายนะครับ ไม่รู้ว่ามีคนไหมนะ อันนี้พี่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมขอบอกไว้อีกรอบนะว่าพี่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมก็อาทิตย์หนึ่งก็ได้เล่นไหมก็ได้เล่นแค่ตอนอัดคลิปนะครับ โอเคที่ผมรู้สึกว่าด้านหน้าจะมีตัวนะ อ๋อไม่มีนี่หว่า เขาน่าจะอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยนะครับ อ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นในแผนที่ไหมน่าจะอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยหน้าตัวหนึ่งครับน่ะ อือหือเจ็บนะแต่เจ็บไม่เยอะนะครับไปวิ่งเข้าใส่เลย
First blood.
skill เราตอนนี้ cooldown อยู่นะ เราต้องยิงให้ได้สักตัวนะเพื่อเอาลูกุยต้าได้โล่นะครับผม ไม่งั้นประสิทธิภาพของลูกุยต้าแทบไม่ได้ใช้เลยนะถ้ายิงไม่ได้นะ โอเค ชุบเพื่อนก่อนนะครับ
ขอบคุณนะ
Double kill.
เอ้ยหน้าเพื่อน อืมดีเลยที่มันตึงจริงๆโอ้โหยิงไม่โดนเลยนะครับผม
กิล cooldown อยู่
โอเคเกมแรกก็จบลงไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเกมที่สองได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนห้องกันดีกว่าเนาะเกมที่สอง เปลี่ยนห้องไหมหรือว่าเพื่อนจะยังให้เราเล่นอยู่โอเคเกมนี้เราก็ได้ที่สองนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะ อ่าจบแล้วอ่ะเพื่อนกดเลยเอาเจอเลยไม่เป็นไรนะครับผมเอาเกมนี้เป็นเกมที่สองแล้วกันนะ อ่า
The young Tatsuya knows how to get things done.
เดี๋ยวเราเน้นเป็นแบบว่าเราบุกไปดื้อๆเลยนะบุกไปให้เขายิงอะเดี๋ยวเราก็กด skill สวนเอานะแนะนำว่าให้กด skill ก่อนนะครับผมก่อนที่ศัตรูจะยิงเรานะเพราะเราไม่รู้ว่า เรา ยังไงอ่ะคือแบบว่า เรากด skill ก่อนแล้วค่อยไปยิงศัตรูมันดีกว่านะดีกว่ารอให้ศัตรูยิงแล้วก็เรากด skill นะเพราะไม่รู้ว่าศัตรูจะยิงโดนหัวเราหรือเปล่านะ โอเคไปกันเลย ซานี่ส่วน skill ของซานี่ก็ อย่างที่รู้กันนะครับผมกด skill แล้วจะได้โล่นะเอ้ยด้านหน้าตัวหนึ่งไอ้ไอ้สองตัวไอ้ ไอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ตายไอ้ อึ๊บอึ๊บโอเคร่วงหนึ่งครับเดี๋ยวนั่งปัญญานั่งปัญญาไว้นึง
First blood.
อุ้ยเขาเห็นผมมาเนี่ย โอ้ยขวามือครับขวามือสองตัว มาเร็วไอ้สองตัวโอ้โหมันยิงไม่ยิงโดนเม็ดนึง อื เห็นไหมเมื่อกี้เรายังปัญญาไม่เสร็จนะแต่เราอึดอึดมากเลยนะ
Double kill.
ซึ่งมองว่าเส้นนี้น่าลงสีเสียไหมน่าลงนะครับเปลี่ยนจากลูกุยต้าเป็นเป็นอ่าเป็นจัสตินนะครับผมเป็นตัว อี พี เนาะ มันก็ดีกว่านะครับ อันนี้ในมุมมองของพี่นะ มุมมองของคนอื่นไม่รู้นะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะลองลองลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ โอเค ไปเกมที่สองนะครับผม ตอนนี้สกอร์เราก็นำมาหนึ่งต่อศูนย์นะ หมายถึงสกอร์ทีมนะครับ โอเคไปกันเลย เดี๋ยวลองปาระเบิดแล้วก็ลองลองวิ่งวิ่งไปหาดีกว่าเนาะ โอเคปาระเบิดแล้ววิ่งไปเลยวางไอวอลลูกนึงโอเค
First blood.
อุ้ยโดนนั่นอะ โอเค ขวามือเจ็บนะเพื่อนน่าเพื่อนน่ายิงได้นะด้านขวา แป๊บนึงครับเพื่อนอันนี้ผมลืมซื้อปืนนะครับผมไปซื้อเกราะโอเค น็อกแล้วนะครับตัวนี้ โอเคเอาปืนเข้ามา
Double kill. Double kill.
เพื่อนเล่นโหดมากเลยนะครับผมเพื่อนเล่นเก่งมาก แต่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผมเราเป็นตัวน็อกอย่างเดียวนะ โอ้โหตอนนี้เราก็ได้ที่สี่นะครับผมหรือว่าได้ที่โหลเลยนะ ไม่เป็นไรนะครับผมเราไม่ค่อยได้เล่นเนาะ
ของอยู่นี่
โอเค
ขอบคุณนะ
โอเคไปเลย เดี๋ยวผมจะวิ่งขึ้นไปตรงกลางเลยนะ ไม่รู้ว่าจะเจอเขาวิ่งมาด้วยป่ะนะ ตอนนี้สกอร์นำอยู่สองศูนย์แล้วนะสามศูนย์หรือสองสองศูนย์แล้วนะครับ เฮ้ยไม่มีใครวิ่งมา เฮ้ยขวามือตัวนึงหน้าต่าง สวน อ่ะเรียบร้อย เดี๋ยวปั๊มเลือดแล้วกด skill นะครับผมเวลาเขากระโดดผ่านมามันจะได้ไม่นู่นนะจะได้ไม่ตายเลยนะครับผมอย่างน้อยมันยังเราจะได้มีเกราะนิดนึงนะ
First blood.
โอเคร่วงไปหนึ่งแล้วนะ รู้สึกว่าเฮ้ยซ้ายมือมีตัว ว้าย โอ้ขวามืออ้าย เรียบร้อย เรียบร้อยเลยนะครับผม error นะครับเมื่อกี้ตั้ง ice wall ไม่ทัน <laughs> ไม่ได้อ้างนะคือคือเล่นไม่ได้จริงนะครับผมไม่ได้อ้างนะผมไม่ได้เล่นบ่อยแล้วนะช่วงนี้ ผมก็ทำงานประจำไปด้วยนะครับผมโอเค
Triple kill.
เพื่อนเก็บได้นะ สกอร์ก็นำมา สามศูนย์ นะครับตอนนี้ โมนี้ตามตามแผนเดิมของผมผมจะเล่นโหนสลิงไปเลยนะครับผม
ขอของหน่อย
ไม่รู้ว่าจะเจอตัวอีกไหมนะ แต่มันเสี่ยงมากนะสำหรับโหนสลิงไปนะเพราะบางทีเขาอาจดักเราได้นะครับผม อันนี้เอามาถือเล่นนะครับสไนไม่ได้เล่นหรอกนะ เล่นไม่เป็นนะครับ โอเค ไปเลย อึ๊บ โหนสลิงไป เฮ้ยไอ้
เฮ้ยพี่ชายมีอะไรคุยกันสิพี่ พี่ เฮ้ยมีอะไรคุยกันนี่โอ้ย
ไอ้ดำสองตัวไอ้ อุ้ยเพื่อนบอกว่าเออสองตัวด้านหน้าครับเอ้ยมีอ้อมหลังมาตัวไอ้ อือหือพวกเผยยิงโดนหัวรองนะครับผมเมื่อกี้
First blood.
ซวยเลย ไม่เป็นไรเพื่อนน่าจะเก็บได้นะครับ โอเคฝั่งนู้นเพื่อนเก็บแล้วครับ ยังไงเพื่อนยังไงยังไงอ้าวอ้าวเน็ตเอ้า เอาเอาเน็ตเอออ้าวอ้าวเออเออเอาเอาโอเคโอเคโอเคเน็ตมาแล้วนะครับ ข้างบนตัวหนึ่งนะครับรู้สึกว่าข้างบนตัวหนึ่งแล้วก็ล่างตัวหนึ่งนะ หลังครับเพื่อน โอเคเพื่อนได้ยิงนะ คนนี้เล่นเก่งมากเลยนะครับ ดีเขามาแบกเราเมื่อกี้เขาก็แบกเรานะ
Triple kill.
โอเค เกมนี้ไม่เป็นไรนะครับสามหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเกมหน้าไปปิดเกมกันดีกว่านะครับน่าจะได้แล้วปิดเกม อืม
ขอของหน่อย
โอเค เอ็ม พี ห้า มาแล้วกัน เกราะไม่ต้องใช้นะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราใช้เป็น skill ของเราใช้เกราะแทนนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเจอตัวไหมนะรอบนี้น่าจะไม่มีนะครับผมส่วนมากเขาจะเล่นเขาจะเล่นตรงกลางกันหรือไม่ก็ ด้านบนกันเยอะเนาะเขาไม่ค่อยวิ่งมาด้านซ้ายด้านขวาเนาะที่ผมไปลงแรงมานะ ที่ผมเจอนะ ฝั่งนี้น่าจะไม่มีว้ายตัวนึงโอเค โดนลูกซองมาสองเม็ดโอ้โหโดนซองสี่เม็ด ร่วงเห็นไหมเมื่อกี้โดนลูกซองควงไปสี่เม็ดไม่ร่วงนะครับ
First blood.
ถือว่าอึดมาก skill นี้ โดนซองไปสี่เม็ดแถมมันยังเหลือเลือดอยู่นิดนึงนะ อยู่บ้านนู้นหมดเลยครับเพื่อนสามตัวสามตัวสี่ตัวอยู่นั่นหมดเลยโอเคเหลือตัวสอง
Double kill.
โคตรโหดเลย โอเคครับ เรียบร้อยเอ้ยปิดไอวอลตรงนั้น ร่วงครับ โอ้เกมนี้เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะเป็นกระสอบทรายอย่างเดียวนะครับผมโอเค ถือว่าเกมนี้ก็จบลงไปแล้วนะชนะมาสองเกมนะเกมนี้เราแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อยู่ที่สี่อย่างเดียวเลยนะครับผมอ่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็หากน้องๆอยากให้พี่ทำอะไรหรือว่าเล่นโหมดอะไรหรือว่าเล่น skill อันไหนเล่นปืนอะไรสามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาทำให้นะครับผม หากใครดูมาจนถึงตอนนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมรีวิว skill อัลวาโลนะแต่รอคลิปหน้ารอหลังจากอัปเดตนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย